สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Gingerhair ARPG วันนี้อยู่กับ Path of Exile 1 นะครับ Build Guide Update นะครับ หลังจาก ผ่านสุดสัปดาห์แรกของ PoE ไปนะครับ Build Inquisitor นะครับ ก็ได้ Transition มาอยู่ ในจุดที่เป็น Energy Blade เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชั่นที่จะทิ้งไว้ในคลิปนี้ทั้ง 2 อันนะครับ อันแรกจะเป็น เวอร์ชันหลังจบแคมเปญนะครับ ซึ่งผมทิ้ง Penance Band ไว้ให้ตอนคลิปแรก แต่ว่าปรากฏว่าราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ก็เลยมีอีกเวอร์ชันหนึ่งมานำเสนอนะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน budget ของ Energy Blade นะครับ ไอเทม unique ที่ต้องใช้ใน build หน้าตาประมาณนี้นะครับ 4 ชิ้น รวมกับของธรรมดาซ่อม Resistance เพิ่มเลือด เพิ่ม stat Strength Int อะไรก็แล้วแต่นะครับ POB จะมีไว้ให้สำหรับเวอร์ชันนั้นนะครับ เหมาะกับ ช่วงหลังเพิ่งจบเนื้อเรื่องฟาร์ม Heist มาแล้ว มีงบสัก 100C นะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ เอามาทำ build นี้ เชื่อว่าจะพาคุณผ่าน map ขาวแล้วก็ map เหลืองได้ แบบที่ damage ไม่มีปัญหามากนัก skill damage ใส่ไว้ในถุงมือนะครับ แล้วพอผ่าน map ขาว map เหลืองแล้ว Transition ต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วง Ivory Tower นะครับ งบ Ivory Tower ถูกสุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 6 DY ผมใช้ไปจริงเนี่ยประมาณ 6.5 ประมาณไม่เกิน 7 DY นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบเป็นShaper Touch นะครับ Cyclopean นะครับ ที่มันช้าเพราะว่ามันเป็นของบอสเนาะหลาย ๆ ชิ้นนะครับ มันต้องรอบอส drop นะครับ แน่นอน Ivory Tower นะครับ ผมยังไม่ได้ทำ6ลิงก์แต่เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่า Ivory Tower ไม่ 6 ลิงก์นะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับ แน่นอน Crown of the Inward Eye สร้อยอาจจะเป็น skin อยู่อาจจะมองยากนิดนึง แต่มันคือ Astra Mentis นะครับ แล้วก็ Rapid Globe แน่นอนในเวอร์ชันนี้เนี่ย เราจะเล่น Low Life นะครับ แต่ เราจะกัน Damage Chaos จากการใช้ขวด Coruscating Elixir นะครับ ซึ่งขวดนี้ต้องมีชาร์จตลอดเวลา วิธีการ นะครับ ก็คือเราจะใช้การไม่ใส่ขวด 2 ขวดนะครับ แล้วใช้ตัวของ Brutal Restraint นะครับ โดย บาบาร่านะครับ อัพ node Keystone The Traitor เราจะได้ชาร์จขวด 4 ชาร์จ ต่อ 5 วินะครับ ต่อขวดที่ไม่ใช้ เพราะงั้นก็จะได้ 8 ชาร์จต่อ 5 วิ ซึ่งพอทำคุณภาพของขวดมังกรแล้วนะครับ มันก็จะเพียงพอให้เรา sustain ขวดมังกรได้ตลอด หมายความว่า Damage Chaos ก็จะไม่เข้าเลือดเราเลยนะครับ ตัวอย่าง skill นะครับ ผมบอกเลยว่า Energy Blade ย้ำไว้ หลายครั้งเล่นกับ skill อะไรก็ได้ที่เป็น spell นะครับ ก็จะเห็นผมใช้ Flame Blast นะครับ หลายๆคนถ้ามีโอกาสเข้ามาดู จะเป็น Flame Blast of Celerity ที่ค่อนข้างเป็น meta อยู่ตอนนี้ แต่หลายๆคนไม่ชอบ play style นี้นะครับ เพราะมันเป็น skill channel บวกกับ มันลกจอนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยทำให้คนดูดูว่าจริงๆ มันควรจะใช้ skill อะไรก็ได้นะครับ แม้กระทั่งแบรนด์นะแต่ตอน test แบรนด์มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เป็นความผิดพลาดจากฝั่งผมเองนะ สุดท้ายก็เลยตอนนี้วนมาใช้ Arc นะครับ ซึ่งก็จะเป็น skill ฉีดเป็นเส้นตรงๆไปแบบนี้นะครับ clear speed ค่อนข้างดี damage เดียว ไม่ดีเท่า Flame Blast ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ skill ที่ดีที่สุดนะ แต่คุณสามารถเลือกมาใช้ได้ ไม่ได้ทำ Quality นะครับ Arc Level 18 Support ของ Arc ก็ไม่ได้ทำ Quality เหมือนกันนะ Spell Blade มีว่า 20 แล้ว อันอื่นที่เหลือก็ 18 19 ไม่ได้ทำ Quality เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมา test ให้ดูก็คือ Void Stone แรกนะครับ ไม่ได้ซ้อมมาก่อน ผมคิดว่า 6 Portal อาจจะพอให้เราผ่าน Screaming Invitation ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูกันนะครับว่างบประมาณนี้นะครับจากการเล่นสุดสัปดาห์แรกนะครับ เราจะเคลียร์ Uber เอ้ยไม่ใช่ Uber นะครับ Eater of World ได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Eater of World เป็น บอสที่ หลบ skill ง่ายนะครับ ก็เลยจริงๆ จงใจทำ Eater of World มาโชว์ นะ แต่ถ้ากังวลว่าเอ๊ะแอบซ้อมเล่นมาก่อนหรือเปล่า นี่รอบที่เท่าไหร่แล้ว ถามคนดูใน stream ได้นะครับ stream มา 10 ชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่ได้ซ้อมมาก่อน ก็จะเห็นว่า damage มันเหลือๆนะครับ damage เหลือๆมากๆ ในการสู้บอสตัวนี้นะครับ แน่นอนมันไม่ได้ไหล แต่ข้อดีของ build อย่าง Energy Blade คือเราสเกลไปได้อีกเยอะมากๆ บวกกับ Quality Skill ที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ มากไปกว่านั้นคือES ที่เราเพิ่มได้อีก skill ที่เราสามารถเลือกใช้เวอร์ชันที่ดีกว่านี้ได้ เวอร์ชัน Cast on Crit เวอร์ชันแบรนด์ที่เป็นที่นิยมในตลาด ก็เชื่อว่านะครับ จะทำให้คนที่เล่นตามเนี่ยมีชีวิตที่ โอเค ผมเชื่อว่า Void Stone ทั้ง 4 ก้อนนะครับ ผมเชื่อว่านะ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา งบไม่เกิน 10 DY คุณควรจะ เก็บ Void Stone ทั้ง 4 ก้อนได้นะครับ ถ้าคุณซื้อของครบชุดนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีงบประมาณรอแล้วนะครับ กลมๆอยู่ประมาณเท่าที่บอก7-8 DY นะครับ ของหลาย ๆ อย่างราคากำลังลงนะครับ ไปหยิบมาใช้ ก็จะได้เล่น skill เวอร์ชันเดียวกับผม แล้วคุณอยากใช้ spell อะไรนะครับ ถ้าคุณเคยเล่นเกมมาก่อนเลือก support ได้นะครับ คุณสามารถเอามาใส่กับSpell Blade นะครับ แล้วก็ work แบบนี้ได้หมดเลยนะ ถ้าคุณอยากเล่น Arc เห็นแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ POB ผมก็จะเป็นเวอร์ชัน Arc อยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกไม่จำเป็นนะครับ คุณจะใช้ spell อะไรก็ได้ เกือบเท่แล้วนะครับ โดนดูด โดนดูด เกือบเท่แล้ว แต่ไม่ต่าง portal หนึ่งก็ผ่านอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเกมมันง่ายไป นะต้องตายให้ดูหน่อย คือบอสตัวนี้มันมีเรียกว่า DPS เช็คเบาๆแล้วกันเนาะคือทุกครั้งที่มันเล่น Inescapable Doom นะครับไอ้ phase วิ่งไล่เหยียบลูกบอลเนี่ย ลูกบอลมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น หลายคนบอกว่าเอ้ยก็ตีไปเรื่อยๆ แค่หลบไปบอส mechanic ก็ไม่ได้ยากบิวอะไรก็ผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าลูกบอลมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย damage มันต้องเยอะพอซึ่ง damage เราอะเยอะพอ เยอะพอเลยแหละ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับให้คนที่กำลังตามบิวนี้สบายใจได้เลยว่านี่มันแค่เริ่มต้นแล้ว scaling ของบิวมันดีมากนะครับมันจะพาคุณไป ในจุดที่ ถ้าคุณมีเงินดันต่อนะครับมีอีกหลายขั้นให้ไปนะอาจจะตกใจนิดนึงผ่านมา แค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเปลี่ยนบิวมา3เวอร์ชันแล้วเวอร์ชันวิ่งแคมเปญนะครับเวอร์ชัน หลังจบ Heist แล้วมีเวอร์ชัน Energy Base Ivory Tower อีกนะครับมันต้อง progress ไปเรื่อยๆนะครับบิวมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็เดี๋ยวทิ้ง PoB ไว้ให้นะครับใต้คลิปทั้ง2เวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Budget หลังวิ่ง Heist นะครับแล้วก็ เวอร์ชันที่มีงบแล้วนะครับประมาณกลมๆสัก7 DY นะ เพื่อเก็บ VoidSTone ผมเชื่อว่าเก็บได้ทั้ง4ก้อนนะครับบอสตัวอื่นก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับยากสุดของบิวนี้คงจะเป็น น่าจะเป็น Exarch นะครับ น่าจะเป็น Exarch น่าใช้ Portal เยอะหน่อยนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ดูย้อนหลังในคลิป สวัสดีครับ